ครับนี่ เออครับนี่ดิครับ
<laughs>
จับมือ
อืม
จับมือจับมือ
แล้วก็พาไปไกลไม่ได้นะคะ ก็จะอยู่ละแวกเลาะๆนะ มีขนมไหม มีขนมไหม
มาบน
รถพี่ปอมีขนมไหม
จุบหน่อยจุบกันจุบพี่บอกกันแล้วจุบ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุบดิจุบ
จุ๊บจุ๊บแก้มแก้มแก้มอยู่ไหน
จุบแก้ม จุบนะ
แก้มไม่เอาแย่งขนม <laughs> แก้มไม่เอาแย่งขนม โอ้ยกินสาหร่าย <laughs> จุ๊บแก้มก่อนนี่จุ๊บแก้มก่อน
จุบบนบนจุบนี่ จุบนี่นี่
จุ๊บแก้มพี่ปอก่อน
นี่จุบ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเร็วๆ
จุบเลยจุบ จุบนี่
พี่ปอไม่ให้กินขนมอีกนะ
จุบเร็ว จุบ
หมดแล้ว
เอาขับรถเองก็ได้
จุบดิ ในนะในนะ
เอาเอา
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
ในขนมอ่ะจุบจุบเลยจุบจุบอ่ะจุบแก้มเลย
ขนมอยู่บ้าน
แก้มเลย เฮ้ยอย่ากระจก
โอ้
มา
<laughs>
มา
พารุด ผู้บ่าวพารุด
ว่าจะซื้อกินไปแจ้งกินแล้ว
<laughs> สาหร่ายพี่ปอเสร็จน้องไปแล้ว <laughs> จริงๆผ้าเนี้ยต้องมัดใต้ท้องข้างหลังอ่ะ มันมัดอย่างนี้มันก็เลยลื่น ลื่นซ้ายลื่นขวา เชือกเส้นหลังอ่ะมันต้องมัดในเข้าไปในท้อง พี่ควานรีบแต่งตัวด้วยอ่ะกลัวฝนตก <laughs>
บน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 เออบนบนเออเออบนเออจับมือจับมือ
ก็จะสอนไปแบบ
บนบนบน
พื้นฐานนะคะแต่ก็ให้เต้ยไปอยู่สอนที่นู่นนะคะ
บน บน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 เออเออ
ตอนนี้ก็ได้ท่าสวัสดีกับท่าบนสูงนะคะ
พาเต้พา
<laughs> พามันไหลลงไปฟังฝุ่น เด็กน้อยก็ขี้รำคาญด้วย
ดึงมาแห้งโอ้
อืม สวัสดีปะเตยเอา สวัสดีเอาของกินอีกแล้ว
ครับผม
ครับผมก่อน
ครับ
ครับ
ครับเออน่ะครับนี่ครับ
เออ
เออน่ะ
อืม
ครับครับเออ
เพื่อของกินในย่ามทำได้ทุกอย่าง
ครับเออ
เออ
มา
กับขนมหน้าตะแกรงรถพี่ปอ <laughs> เอา
เอ้า หายหายไปไหนอ่ะ
<laughs> ปอกขาเฮีย
เอา
เอา
เก็บมาบนเก็บบน
เก็บ เก็บของหายเก็บเอาเก็บเก็บเอาอ่ะ
เก็บนะเก็บ เก็บอ่ะ เก็บดิเออน่ะเก็บเก็บ
บ่เก็บ
เก็บบนดิ
เก็บเอาลูกอืม
เก็บดิ บนบน
บ่หยิบ
บนเก็บบน เนี่ยบน
บ่เอา
บนเก็บบน
เก็บเร็ว เก็บ
บนเก็บบน เอาเก็บบนเดียว มันคือชุดสีแดงชุดสีแดงมันเห็น
เออ
ตรงไหม
อันนี้มันเป็นผ้าลื่นด้วยไง มันก็เลยลื่นซ้ายลื่นขวา แล้วพอเขาเดินไม่สบายเขาก็หงุดหงิดไงแล้วยิ่งขี้รำคาญอยู่เป็นหนึ่งอ่ะ อืม คนที่แบบไม่ชอบอะไรลุยๆไล่ๆอะไรก็ไม่รู้เขา ขี้เด็ก เป็นเด็กขี้หงุดหงิดง่ายนะเนี่ย
เด็กเครื่องสำอาง
เออ เหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนแบบน้องอาจจะสำอางสำอางไปทางผู้หญิงนะจริงขี้หงุดหงิดขี้โวยวาย
อันนี้คือต้มเบิ้งก็อยากกินอยู่
<laughs>
เออก็บ่กินเลย นี่คอยใส่เบิ้ง
พี่บอกว่ามีตมให้เบิ่งเอิ้นก็บ่ขึ้น
นี่แล้วมันกินจะได้ผ่านอยู่
ผามันเป็นผ้าลื่น เวลาย่างๆไปมันก็หลุดลง ตูดลง
พอดี
อืม วันนี้เดินไกลนะ วันนี้เดินรอบรอบเลยนะ เพราะว่าทางลัดไปไม่ได้แล้ว เขาหว่านหญ้าเอ้ยเขาปลูกหญ้า